It's not a game, it's a rage thing. Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคผมสวัสดีมิตรรักแฟน IT ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel Sorial เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับผม 7 อันดับมือถือสเปคแรงนะครับผมแล้วก็ลดราคาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งน่าซื้อมากๆนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือสเปคแรงแต่ราคาไม่ได้แพงมากนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ 7 ครับ POCO F3 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆจากทางแบรนด์ของ POCO นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็คือแน่นอนนะครับผมก็คือจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 2 รุ่นให้เลือกนะครับผมก็จะเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 กับรุ่น RAM 8 ROM เนี่ย256 กิกเลยนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับผมราคาตอนที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,999 บาทเลยนะครับแต่ว่าราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูกมากๆนะครับและก็สเปคเนี่ยก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ POCO F3 นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เลยทีเดียวนะครับผมต่อมาในส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 870 5G นะครับความเร็วก็อยู่ที่ 3.2 GHz นะครับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 8 GB ROM 256 GB นะครับผมสำหรับกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ 48 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านแล้วก็บวก 5 ล้านพิกเซล f 1.8 ครับการถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K ที่ 30 เฟรมเลยครับและกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ 4,520 มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ 9,000 บาทนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 6 ครับ oneplus 9rt นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแทบจะหาซื้อยากมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ไปเดินดูตามตลาดมือถือทั่วไปเนี่ยแทบจะหาไม่เจอเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีขายตามร้านมือถือทั่วไปนะครับผมซึ่งใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับราคาตัวนี้นะครับผมตอนที่เปิดตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ว่าราคาล่าสุดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 15,500 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.62 นิ้วนะครับหน้าจอจะมาพร้อมกับ AMOLED นะครับผมอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับต่อมาในส่วนของ Android ก็จะใช้เป็น Android เวอร์ชัน11 อยู่นะครับผมสำหรับ CPU ตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับ Snapdragon 888 นั่นเองครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.84 GHz เลยนะครับสำหรับหน่วยความจำนะครับผมก็จะมาพร้อมกับ RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ 50 ล้านพิกเซลบวก 16 ล้านนี่ก็บวก2ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับผมสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับผมก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K ที่ 60 เฟรมนั่นเองครับกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 65 วัตต์นั่นเองครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ 15,500 บาทโดยประมาณครับผม อันดับที่ 5 ครับ Xiaomi 11T Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างขายดีมากๆเลยนะครับและก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับราคาตอนที่เปิดตัวนะครับรุ่นท็อปนะครับอยู่ที่ประมาณ 18,990 บาทนะครับแต่ว่าราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าอาจจะลดไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าสเปคเนี่ยก็ถือว่ายังแรงมากๆอยู่นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับผมหน้าจอจะมาพร้อมกับ AMOLED ครับอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองครับต่อมาส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 888 ครับความเร็วอยู่ที่ 2.84 GHz ครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 12 GB ส่วน ROM ก็อยู่ที่ 256 GB เลยทีเดียวนะครับในส่วนของกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ108 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านนี่ก็บวก5ล้านพิกเซล f 1.75 นะครับผมการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K ที่ 60 เฟรมนะครับผมสำหรับกล้องหน้านะครับ 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 120 วัตต์เลยนะครับผมสำหรับราคานะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทนะครับผม อันดับที่ 4 ครับ Xiaomi Black Shark 4 นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น gaming นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับราคาตอนที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,990 บาทนะครับแต่ว่าราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 11,990 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยสเปคที่ให้มาเนี่ยคือถือว่าคุ้มมากๆนะครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยก็คืออึดมากๆเหมือนกันนะครับผม สำหรับสเปคตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับราคานี้เนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะครับผมซึ่งใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ Super AMOLED นั่นเองครับ อัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ 144 Hz เลยทีเดียวนะครับผมต่อมาส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 870 ครับความเร็วอยู่ที่ 3.2 GHz นั่นเองครับต่อมาในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ 48 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านและก็บวก 5 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดสามารถถ่ายที่ 4K ที่ 60 เฟรมเลยนะครับผมกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 120 วัตต์นะครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ 11,990 บาทนะครับผม อันดับที่ 3 ครับ iPhone 11 นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนรุ่นนี้เนี่ยคือสเปคเนี่ยคือแรงอยู่แล้วนะครับผมส่วนราคานะครับผมตอนที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24,900 บาทนะครับแต่ว่าราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับปี 2022 นี้นะครับผมซึ่งใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผมซึ่ง รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับแบรนด์ของ iPhone นั่นเองนะครับผมแบรนด์ของ Apple นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมสเปคเบื้องต้นนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ Liquid Retina IPS นะครับผมก็อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับผมต่อมาในส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับชิป Apple A13 Bionic นะครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.65 GHz นะครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM 64 GB นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 2 เลนส์ด้วยกันนะครับ 12 ล้านพิกเซลบวก 12 ล้านพิกเซล f 2.4 ครับก็สามารถถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมนะครับกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุ 3,110 มิลลิแอมป์นะครับความเร็วในการชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ 18 วัตต์นะครับและราคานะครับผมล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 16,900 บาทนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 2 ครับ OPPO Find X3 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นอดีตเรือธงนะครับผมของทาง Oppo นั่นเองนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยก็ถือว่ายังแรงมากๆอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาตอนที่เปิดตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 23,990 บาทเลยนะครับผมแต่ว่าราคาล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 22,200 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผมซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นั่นเองครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับต่อมาในส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 888 ครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.84 GHz นั่นเองครับสำหรับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ4เลนส์ด้วยกันนะครับ 50 ล้านพิกเซลบวก 50 ล้านบวก 13 ล้านและก็บวกอีก 3 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดสามารถถ่ายได้ที่ 4K ที่ 60 เฟรมนั่นเองนะครับสำหรับกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุ 4,500 มิลลิแอมป์ครับความเร็วในการชาร์จเนี่ยก็อยู่ที่ 65 วัตต์นั่นเองครับและราคาล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ 22,200 บาทโดยประมาณนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 1 ครับ Sony Xperia 1 Mark III นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็น Sony เนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นเน้นในเรื่องของกล้องเป็นหลักนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยกล้องที่ให้มาเนี่ยถือว่า ครบครันมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิดีโอนะครับผมหรือว่าในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับราคาตอนที่เปิดตัวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 42,990 บาทเลยนะครับผมแต่ว่าราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 27,000 บาทนะครับราคาเนี่ยก็ถือว่ายังแอบสูงอยู่นิดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าแลกด้วยประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะครับผมซึ่งใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ OLED นั่นเองนะครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับ ต่อมาในส่วนของ CPU นะครับผมจะมาพร้อมกับ Snapdragon 888 ครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.84 GHz นะครับผมส่วนหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 12 GB ROM 256 GB เลยครับและกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 4 เลนส์ด้วยกันนะครับ 12 ล้านพิกเซลบวก 12 ล้านบวก 12 ล้าน และก็บวกอีก 0.3 ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยก็อยู่ที่ 1.7 นะครับการถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดสามารถถ่ายได้ที่ 4K ที่ 120 เฟรมนั่นเองนะครับผมกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 30 วัตต์นั่นเองนะครับผมและราคาล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ 27,000 บาทโดยประมาณนะครับผม โอเคครับทุกคนดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดในเรื่องของคำอธิบายนะครับในเรื่องของรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเสียงต่างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม